นั่นไม่ใช่เทพเจ้าซีอุส แต่เป็นการหมุนเวียนของอากาศ กรีกนับว่าเป็นชนชาติแรกๆที่มีความสนใจและศึกษาวิชาการทางด้านอุตุนิยมวิทยามาก นักปรัชญาชาวกรีกอริสโตเติลได้อธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงหรือปรากฏการณ์ใดๆบนท้องฟ้า เช่นแสงออโรรา ผีพุ่งใต้ และดาวหาง เกิดจากความร้อนแห้งซึ่งเคลื่อนที่ในอากาศระหว่างโลกและดวงจันทร์ทำให้เกิดเป็นฟ้าคะนอง ฟ้าแลบ และลม ในทางตรงกันข้าม ความเย็นชื้นก็จะทำให้เกิดฝน หิมะ ลูกเห็บ และเมฆ ส่วนเฮโรโดตัสก็ได้สังเกตว่าวัตถุสูงๆนั้นอาจถูกฟ้าผ่าได้ง่ายในเวลาเกิดฟ้าแลบ หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช 1995 ถึง 2065 ลีโอนาร์โด ดาวินชี จิตรกรและนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาเลียน ได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ของการยกตัวของกระแสอากาศในเมฆพายุ โดยสังเกตว่าเมื่อมีการเคลื่อนที่ของกระแสลมสองกระแสที่ตรงข้ามกัน จะทำให้เกิดการกระทบกันของก้อนเมฆ และทำให้เกิดการรวมตัวกันขึ้น ในปีพุทธศักราช 2295 ซึ่งเป็นช่วงที่นักวิชาการเริ่มค้นหาคำตอบของสิ่งต่างๆในเชิงวิทยาศาสตร์ เบนจามิน แฟรงคลิน ชาวอเมริกัน เป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่กลับคิดตรงกันข้ามออกไป เขาคิดว่าฟ้าแลบนั้นก็คือไฟฟ้า โดยเขาได้ทำการทดลองนำว่าวขึ้นในวันที่เมฆฝนดำทะมึน เพื่อนำไฟฟ้าลงมาสู่พื้นดิน จนในที่สุด เขาได้กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่สามารถนำไฟลงมาจากสวรรค์ได้ ส่งผลให้มีการนำพื้นฐานความรู้ของเขามาประดิษฐ์เป็นสายล่อฟ้าที่ติดตามบ้านเรือน ซึ่งช่วยลดการสูญเสียและการเกิดเพลิงไหม้จากฟ้าผ่าได้เป็นอย่างดีในสมัยนั้น จากความรู้ในเรื่องของไฟฟ้าทำให้วิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์ในแขนงต่างๆได้เจริญรุดหน้ามากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการค้นพบวิธีลดความกดดันอากาศของสองพี่น้องตระกูลไรท์ในปีพุทธศักราช 2446 ทำให้เขาสามารถประดิษฐ์เครื่องบินได้เป็นเครื่องแรกของโลก ด้วยความสนใจและการศึกษาต่อกันมาหลายๆรุ่น ทำให้มนุษย์ได้ประดิษฐ์และพัฒนาเครื่องมือต่างๆขึ้นเพื่อตรวจสภาพลมฟ้าอากาศมากยิ่งขึ้น เริ่มจาก ประหลอดวัดความกดดันของอากาศ จนไปถึงการใช้บอลลูนอากาศร้อนหรืออัดก๊าซเพื่อการตรวจอากาศชั้นบนด้วยเทอร์โมมิเตอร์และบารอมิเตอร์ และในตอนต้นปีพุทธศักราช 2463 ก็ได้มีผู้ประดิษฐ์เครื่องมือเก็บข้อมูลสภาพอากาศอัตโนมัติในระดับความสูงต่างๆซึ่งเรียกว่าเครื่องเรดิโอซอน ต่อมาเมื่อวิวัฒนาการก้าวหน้าขึ้น นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษจึงได้คิดประดิษฐ์เรดาร์ขึ้น ซึ่งช่วยในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเรื่องการเคลื่อนตัวของพายุเฮอริเคนและตรวจความสูงของเมฆ ช่วยให้นักบินสามารถนำเครื่องลงจอดในสภาพที่ไม่เอื้ออำนวยได้ นอกจากนี้ยังมีทุ่นลอยหรือทุ่นซึ่งเกาะอยู่กับที่ ใช้เป็นที่ส่งข้อมูลอากาศอัตโนมัติสามารถเก็บข้อมูลที่อยู่ห่างไกลเช่นในมหาสมุทรได้ เมื่อวิวัฒนาการทางด้านอิเล็กทรอนิกส์พัฒนาสูงขึ้นในปีพุทธศักราช 2503 จึงได้มีการปล่อยดาวเทียมตรวจอากาศดวงแรกขึ้นสู่ห้วงอวกาศมีชื่อว่าไทรอส 1 ซึ่งตรวจด้วยแสงอินฟราเรดพร้อมด้วยเครื่องมือตรวจอากาศอย่างเต็มที่ ปัจจุบัน เราสามารถใช้เทคโนโลยี APT Automatic Picture Transmission ที่ติดตั้งบนดาวเทียมตรวจอากาศเพื่อถ่ายภาพพื้นที่ที่ดาวเทียมผ่านไป เพื่อนำไปใช้ในงานด้านวิทยาศาสตร์และภูมิศาสตร์รวมไปถึงการพยากรณ์อากาศอีกด้วย